11:30 น.วันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 วันสิ้นปีครับ พิกัดแม่น้ำมูล พาชมนี่ครับ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านดูน ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานชลประทานที่ 8 นะครับ กรมชลประทาน ก็จะสูบน้ำจากแม่น้ำมูลตรงนี้ครับ กระจายฝังท่อขึ้นไปจนถึงนู่น รอยต่อเขตอำเภอกันทรารมย์ ของตำบลดูนเกือบทั้งหมดครับ นี่ครับ แต่ว่าระบบยังไม่ได้ใช้นะ นี่ครับระบบยังไม่ได้ ผมไม่ได้จำนะครับ ยังไม่ได้จำ อ๋อมันมีเครื่องสูบอยู่นู่นนะครับ เครื่องสูบอยู่นู่น ยังไม่ได้จำน้ำ ยังไม่ได้ใช้งานครับ เป็นแม่น้ำมูล น่าจะเจ๊งนะมั้งนี่ ดูแล้วนี่น่าจะ เปลืองงบไปมั่ง ครับ ยังใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น เขต ของ เรียกอะไรป่าสาธารณะ ครับ ที่ดิน ของ ราชการ เขาไม่อยู่ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ